มาแล้วค่ะ วันนี้จะมาตามคำเรียกร้องของลูกค้าที่น่ารักของ เอส เค กันเลยค่ะสำหรับซุ้มตัวนี้นะคะ โอ้โห หลายคนคือติดต่อสอบถามเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะกำลังเป็นกระแสและก็ยอดฮิตมากๆเลยสำหรับซุ้มตัวนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่สามคูณสามเมตรนะทุกคน ใครที่มีพื้นที่สามคูณสามเมตรนะคะ สั่งตัวนี้เลยค่ะ แนะนำคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ
สำหรับ
ตัวนี้นะคะเป็นซุ้มสมาร์ทบอร์ดสีขาวแบบนี้เลยนะทุกคน ตัวกระจกก็เป็นกระจกบานเลื่อนอย่างดีเลยนะคะ ขอบกระจกเป็นอลูมิเนียมลายไม้นะทุกคน ด้านในออปชั่นเสริมจัดเต็มค่ะ บาร์ไม้เอ่ยชั้นวางของเอ่ยอะไรเอ่ยคือครบมากๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะมีซิงค์น้ำให้แบบนี้ด้วยนะ ประตูทางเข้าจะอยู่ทางด้านหลังนะคะ ตัวระเบียงนะคะก็สามารถเอาไว้รองรับลูกค้าที่น่ารักได้ด้วยค่ะสำหรับซุ้มตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ เราตีฝ้ากุผนังลูกค้าสามารถติดแอร์ได้เลย ระบบไฟเดินท่อนะคะ ดวงไฟฝังฝ้าสี warm light ให้ความอบอุ่นแบบนี้เลยนะทุกคน คุ้มค่าแค่ไหนก็ดูกันเอาเองดีกว่าค่ะ ตัวบาร์ไม้นะคะ
ค่ะ
เราเคลือบให้อย่างดีกันน้ำกันรอยขีดข่วนด้วยค่ะ ระแนงไม้ด้านข้างตรงนี้เอาไว้ถ่ายรูปได้ด้วยนะขอบอก อยากจะบอกกับทุกคนว่าโอ้โห มันสวยสะกดจิตมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ซุ้มน่ารักน่ารักแบบนี้นะ ก็รีบไปวัดพื้นที่นะคะ แล้วก็รีบติดต่อมาได้เลยที่แฟนเพจ เอส เค โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะ อย่าลืมโทรมากันด้วยนะคะ